บริษัทกับห้างหุ้นส่วน ถ้าเป็นในเรื่องของทุนจดทะเบียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนเนี่ย นะก็จะมีหนังสือรับรองค่ะอาจารย์
คือไม่ว่าจะเป็นบริษัทหรือห้างต้องมีหนังสือรับรอง
ต้องมีหนังสือรับรอง
หนังสือรับรองการเป็นนิติเหรอ
ใช่ค่ะอาจารย์ หนังสือรับรองการเป็นนิติบุคคลค่ะ ซึ่งในนั้นก็จะโชว์ว่าชื่อบริษัทอะไรห้างส่วนอะไร
อืม
เลขประจำตัวผู้เสียภาษีอะไรที่อยู่อยู่ที่ไหน
อืม
ใครเป็นกรรมการบริหารบริษัทบ้าง
ครับ
นะคะ
แปลว่าเวลาเราจ้างเขาไปจดทะเบียนไม่ว่าจะ7,000 8,000 15,000อะไรพวกนี้ที่เราจ่ายให้ขอให้เขาไปจดทะเบียนให้เราเขาต้องมีสิ่งนี้มาให้กับเราเพื่อให้เห็นว่ามันบรรลุผลแล้วใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะหนังสือรับรองการเป็นนิติบุคคล
ครับ
ซึ่งตัวนี้ก็จะมีอายุนะคะว่าอายุ1เดือน3เดือน6เดือนก็จะเริ่มหมดอายุแล้วเวลาเราติดต่อการค้านะคะอาจารย์
มียังไงนะมันมาติดต่อกันค้ายังไงหนังสือรับรองไม่ได้มีตลอดไปจนผมประกอบธุรกิจเสร็จเลิกเลยเหรอ
เวลาปริ้นออกมานะคะอาจารย์เหมือนมันไม่อัปเดตนะคะอาจารย์มันจะเป็นข้อมูลณปัจจุบันเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาอาจารย์ไปจดเป็นนิติบุคคลเนี่ยอาจารย์จะได้หนังสือรับรองมา
ครับ อ๋อ ที่เพิ่งออกมาใหม่เลย
ที่เพิ่งออกมาใหม่ๆเลย
แล้วมันจะมีอายุของมัน
มันจะมีอายุอย่างเช่นธนาคารบอกว่า1เดือนนะหนังสือรับรองเนี่ยฉันจะต้องเอาแค่1เดือนเท่านั้น
ถ้าสมมุติว่าผมจะไปทำเรื่องกู้ยืมธนาคารเขาจะบอกเลยหนังสือรับรองการเป็นนิติบุคคลเนี่ยห้ามเกิน1 เดือนจาก
ใช่ค่ะ
หลังจากที่คุณไปขอที่กรมพัฒน์มา
ใช่มันจะมีวันที่ขึ้นให้อะค่ะว่าขอเมื่อไหร่
อ๋อทำไมเขาต้องขอเพราะว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรในกิจการหรือเปล่า
ใช่ ใช่ค่ะเวลาอาจารย์ย้ายที่อยู่ใหม่หนังสือรับรองที่อาจารย์ปริ้นมาเมื่อเดือนที่แล้วก็ไม่เปลี่ยนแล้วนะ ไปเอา
อ๋อเพราะของใหม่มันยังไม่ออกใบใหม่ให้
อาจจะออกใบใหม่แต่อาจารย์ไปเอาของเก่ามาอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็ไม่อัปเดต
ไม่อัปเดตหรือมีการเพิ่มทุนมีการเปลี่ยนแปลงกรรมการมีการเปลี่ยนวัตถุประสงค์
โอเค อืม อ๋อสำคัญนะเปลี่ยนแกนกรรมการนี่ก็มีปัญหาแล้วนะ
ใช่ค่ะอาจารย์เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ในหลายๆที่ก็เลยกำหนดเรื่องของอายุหนังสือรับรองไม่เหมือนกัน
ครับ
ว่า1เดือน3เดือน6เดือนอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์หรือปีหนึ่ง
ในสถานที่ที่เขาทำธุรกรรมกับเราเขาจะขอหนังสือรับรองอาจจะขอเดือนหรือ3 เดือนก็ได้แล้วแต่ของเขา
ค่ะ
แต่กรมพัฒน์นี่ออกให้มันมีอายุเท่าไหร่
เออกรมพัฒน์ก็แล้วแต่เลยค่ะเขาออกให้คุณจะใช้
แล้วแต่เราจะขอ
ใช่
เราขอเมื่อไหร่ก็ออกให้เมื่อนั้น
คุณ ใช่ค่ะอาจารย์
ที่เป็นอัปเดต
ใช่ค่ะ
อืม
ทีนี้หนังสือรับรองเนี่ยนะคะก็จะโชว์ข้อมูลทั่วไปแล้วค่ะรวมถึงทุนจดทะเบียนด้วย
อืม
นะคะ
หนังสือรับรองเนี่ยในข้อมูลหนึ่งของในหนังสือรับรองเนี่ยจะโชว์ว่าเรามีทุนจดทะเบียนด้วยและทุนจดทะเบียนมันมีความสำคัญยังไง
ทีนี้ ก็จะบอกว่าทุนที่เอามาลงทุน เนี่ยแต่ละคนเอามาลงทุนเนี่ยลงทุนกี่บาทค่ะอาจารย์
อ๋อ
อย่างเช่นบริษัทคุณมีทุนกี่บาท5 ล้านบาท10ล้านบาทอย่างเงี้ยค่ะแล้วห้างหุ้นส่วนเนี่ยจะแตกต่างนิดนึงเขาจะใส่ชื่อคนเลยค่ะถ้าลงทุน3คนก็จะมีชื่อทั้ง3คนในหนังสือรับรองเลย
ครับ ครับ
ว่าลงทุนคนละกี่บาทลงทุนเป็นเงินหรือแรงงาน
ครับ
ในนั้น
ครับ
ค่ะ
เขาจะระบุเลยว่าลงกันเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
แล้วเขาจะระบุไหมว่าลงครบหรือไม่ลงครบ
ไม่ระบุค่ะอาจารย์
ในห้างก็ไม่ได้บอกว่าลงครบเช่นบอกลงทุนล้านหนึ่งแต่คนนี้เอามาลงทุนแค่800,000
ใช่ค่ะ
แล้วเขาจะไม่ได้บอกใช่ไหมว่าลงแค่800,000
ไม่บอกค่ะอาจารย์ถ้าเป็นบริษัททุกคนฟังนะถ้าเป็นบริษัท อันนี้ลงทุนล้านหนึ่งห้างหุ้นส่วนก็บอกลงทุนล้านหนึ่งแปลว่าทุน1 ล้านจะโชว์ที่หนังสือรับรองค่ะ
อืม
ถัดไปบจ.5 ค่ะอาจารย์
ครับ
เดี๋ยวก่อนจะไปตอบคำถามอาจารย์มานพนะบจ.5 บจ.5
บจ
ตัวนี้จะมีเฉพาะบริษัทเท่านั้นค่ะ
บจ.5นะมีเฉพาะบริษัทเหมือนที่คุณต้องถามอ่ะรอบที่แล้วมาขอผมก็เอาบจ.5ไปให้เพราะลูกค้าเขาเป็นเจ้าของบริษัทแต่รอบนี้มาขอเนี่ยลูกค้าก็เป็นเจ้าหุ้นส่วนในห้างหุ้นส่วน
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่มีบจ.5ถูกไหม
ค่ะอาจารย์
จะไปเรียกร้องบจ.5ก็ไม่ได้
ค่ะ
โอเคอ่ะ
จะมีเฉพาะบริษัทเท่านั้นซึ่งบจ.5
ครับ
คือรายชื่อเต็มๆก็คือรายชื่อผู้ถือหุ้นค่ะอาจารย์
ครับ
นะคะรายชื่อผู้ถือหุ้นนั่นแสดงว่าบริษัทมีผู้ถือหุ้นกี่รายจะโชว์ในบจ.5
ครับ
อ่ะถ้าลึกลงไปกว่านั้นอีกหนังสือรับรองบอกว่ามีกี่บาทนะคะเมื่อสักครู่นี้
ล้านหนึ่ง
มีล้านหนึ่ง
คนละล้าน
คนละล้านแต่ใน1 ล้านบาทถ้าเป็นบริษัทไม่ได้แจ้งว่ามีใครบ้าง
อืม
หนังสือรับรองจะไม่ได้แจ้งว่ามีใครบ้าง
ครับ
คนละเท่าไหร่แต่จะมาแจงในบจ.5
อ๋อ แล้วในหนังสือรับรองจะพูดแค่เพียงอะไรมีผู้ถือหุ้นคือใคร
ไม่เขียนผู้ถือหุ้นเลยบอกว่าทุนจดทะเบียนล้านหนึ่ง
อ๋อจะไม่รู้เลยว่าใครบ้างอยู่ในนั้น
ใช่ค่ะอาจารย์
โอเค
แล้วก็จะบอกแค่กรรมการเท่านั้นซึ่งกรรมการจะเป็นผู้ถือหุ้นหรือไม่ใช่ผู้ถือหุ้นก็ได้
ครับ อืม
แต่ใครที่ถือหุ้นบริษัทนี้บ้างจะต้องมาดูที่บจ.5 เท่านั้น ดังนั้นเวลาเขาจะปล่อยสินเชื่อให้เครดิตอะไรกันต่างๆเนี่ยเขาเลยขอบจ.5
อ๋อ
ค่ะอาจารย์ว่าใครมีเป็นผู้มีส่วนได้เสีย ในบริษัทนี้
อ๋อโอเคดังนั้นบจ.5จะสมบูรณ์กว่า
ใช่ค่ะ
จะรู้เลยว่าใครเป็นผู้ถือหุ้นและลงหุ้นเท่าไหร่
ใช่ค่ะอาจารย์
ส่วนหนังสือรับรองนี่บอกโดยภาพรวมเท่านั้น
ใช่ค่ะว่าทั้งหมดเนี่ยรวมกันได้คือ1 ล้านนะ
ในกิจการแห่งนี้
ใช่ค่ะ
โอเค
ถัดมาค่ะแล้วถ้าเกิดคุณเป็นห้างหุ้นส่วนล่ะห้างหุ้นส่วนอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้มีบจ.5 ไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีแล้วอ้าวแล้วเขาไปแจงแต่ละคนที่ไหนแจงที่หนังสือรับรองค่ะนี่คือความต่างเพราะฉะนั้นล้านหนึ่งในหนังสือรับรองจะแจงเลยว่าของมานพกี่บาทของเจี๊ยบกี่บาท
อืม อันนี้จะแจง
แจง
เฉพาะห้างจะแจงอยู่ในหนังสือรับรองแต่ถ้าบริษัทมันจะไปแจงอยู่ในบจ.5
ใช่ค่ะ
อ๋อจะต่างกันโอเค
จะต่างกันดังนั้นห้างหุ้นส่วนเลยไม่มีบจ.5 เพราะเขาแจงในหนังสือรับรองแล้ว
อืมโอเค